สถาน ที่ นั่นแหละ
เออ
แก๊งไง รอดูจับตายแก๊งใช่ไหม
เฮ้ยเอพวกเด็กวัยรุ่นนี่ประมาณ10 กว่าปีเนี่ยเยอะนะแบบมัดๆนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไล่ไปแล้วป่ะ
อยู่ข้างในเนี่ย แบบตาขวางอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ
ดีดน้ำท่อม
นะ ดีดน้ำท่อม สองสี่หกแปด
ขึ้นลงดีจังเลยบันได
แปดคน นี่ก็เรียกว่าขาโจขาโจ
อะไรไม่หรือไม่ก็ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วล้มลงไป แล้วถ่ายวีดีโอให้ทันด้วย ของเราไปยืนได้แค่ต้นไม้ เนี่ยตรงทหารอยู่แค่นั้นครับ แต่ไม่ลงไปดีที่สุดเพราะ มันก็อยู่เนี่ยตรงนั้นแหละตรงทหารยืนนะพี่ได้แค่ตรงนั้นแหละ
แต่เขาขึ้นมาหาเราได้นะ
ใช่ให้เขาขึ้นมาหาเราดีกว่าเราอยู่ชั้นสูง
ตรงต้นขี้เหล็กนั้นก็ไปถ่ายรูปได้ ไปถ่ายคลิปถ่ายรูปได้แต่ว่าหันไปเฉพาะตรงต้นไม้นะอย่าหันกล้องไปทางโน้นหันกล้องไปทางโน้นเขาจะเดินมาบอก
เอาตรงนั้น
เออ
อ้าว มาไงมารถอะไรอ้าวใคร
ไอ้ที่มีปัญหากันตรงนี้เหรอ
หายแล้วโทร
ใช่ใช่ตรงนี้แหละตรงข้างล่างนั่นแหละ
ตรงนี้เหรอ
อืม
เหรอว่า เหรอ
ดูจาก
อยู่ที่ไหนแล้ว
จะได้หน้าไม่ค้ำ
ก็ เอาเข้าไปเอากับพี่ก๊อฟก่อน200เติมเดี๋ยวพ่อจ่ายกับตะไก่ มีแต่พวกเองขับพ่อไม่ได้ขับแล้วน้าใบจ่ายตังค์ไหมยัง ไม่น้าใบจ่ายตังค์ไหม แล้วช่างปุ๊จ่ายตังค์ค่ายกยัง
เนียนน้อย
โอเค มึงเติมไปก่อนเอากับพี่ยืมพี่ก๊อฟก่อน200 เดี๋ยว
เนียนน้อยเจ้าปัญญา
พ่อฝากลุงไก่ไป
เดี๋ยวนะพี่ วันนี้บอกว่ามีเรื่องกันสองสามรอบแล้วเหรอ
ก็เมื่อกี้ทหารเขมรนี่ตัวอปัชเยก็ขึ้นมาผลักทหารนะ
อ๋อเหรอ
อปัชเยน่ะ
โอ้ยมาไม่ทัน
ตัวตึงน้องพี่มาไม่ทันหรอก
อืม
ผมอยู่นี่ตั้งแต่บ่ายแล้ว ใช่ไหมเรามาถึงนี่เที่ยง
อืม
50ประมาณนั้นเอาของบริจาคลงข้างหน้าเสร็จก็เข้า มาน้องมีของมาน้ำมา50-60 แพ็คตลอด
ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้
ไม่ได้ถ่ายเพราะผมเข้ามาผมไม่เคยถ่ายหรอกมีแต่ถ่ายรูปต้องแต่คราวนี้ ทหารมาบอก
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่เกิดเหตุก็ไม่นานหรอกเขาก็เคลียร์กันแป๊บเดียว
พี่ผมเป็นทหารอยู่ในนี้ยศสูง
อ๋อ อ๋อ
ผมทำอะไรไม่ได้
เออทำอะไรไม่ได้
ลงไปเล่นข้างล่าง คือไม่ได้กลัวคือเวลามันคุยประวัติมันสกุลไง
อ๋อ
ไม่งั้นผมเปิดไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
กับวัยรุ่นที่ไปถ่ายรูปแล้วยกควยข้างในผมก็เห็น
อ๋อ มันเฝ้าตรงนั้นแหละคล้ายๆว่าถ้าเกิดว่าคนไทยเดินหลงเข้าไปสักคนเดียวสองคนมันก็จะมาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปกันเป็นกลุ่มมันก็ไม่แสดงท่าทีสังเกตดูนะ
เนี่ยเขมรทั้งแกงเลยเนี่ย
มีแต่เขมรอยู่ตรงนั้นนะ รู้เลย สังเกตดูท่าทีมันออกไง ถ้าเดินไปคนเดียวมันจะแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ผมเล่นผมก็ไม่เล่นประชาชนหรอก ผมเล่นนู่น นี่ตัวนั่งกดโทรศัพท์นะ
อันนั้นตัวตึงเขาเลยนะนั่น
กับไอตัวอปัจเยไปแล้วนะ ฮะ โอ้มิวอย่าพูดอย่างนั้นสิลูก
เนนน้อยเยอะนะเนี่ย
เนี่ยน้าแกถืออะไรนั่นน่ะ น้าแกสะพายอะไรนะย่ามน่ะ
นะ
อ้าว
ในยี่ห้อ
เขมรด้วยน่ะ เขมรด้วยน่ะ เอาไงอ่ะ
ข้างล่างนะ
จะเรียกไอ้
คือไม่ค่อยได้ใช้นี่ไงหน้าเลยดำคล้ำเครียดโมโมโมนี่อะไร ต้องใช้บ้างนะครับถ้าคล้ำจุดด่างดำจะได้ลดเลือนเวลาเจอทหารไทย ใช่ไหมใช้บ้างเนี่ยตัวเนี้ยครับครีมตัวเนี้ย ทางฝั่งนี้จะเป็น <laughs> ฝั่งกัมพูชานะครับเป็นของเขมรนะ ใช้บ้างนะเนี่ยนะครับ
หนาทางดังคมแท้เขมรเนี่ย
อยากคุยกับทหารไทยจะได้คุยกันมันหน้าใสๆหน่อย ต้องรู้จักใช้บ้างตัวนี้ครีมตัวนี้นะครับเนี่ยสูตรต้นตำรับครีมสลายสูตรต้นตำรับ ช่วงนี้เขามีโปรด้วย232ใช้บ้างเวลาคุยทหารไทยไม่ใช่หน้าดำคล้ำเครียดมาบ้าหรือเปล่า
ฝรั่งได้เมียเขมรนะครับ เมื่อกี้มากอดกันตรงนี้แหละมากอดกันตรงด้านหน้าเมื่อกี้เนี่ย อันนี้เขมรนะครับมันจะได้ผัวฝรั่ง กำลังถ่ายคลิป
คารีโม
รู้งาน รู้งานอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ตรงนี้แก๊งเขมรนั่นแหละที่อยู่ข้างใน กำลังแบบมองหน้าอะไรกันไม่รู้ เสียงดังโจกเจกโจกเจก ได้เตือนแล้วได้เตือนแล้ว
ไปฝั่งเรากลับเดี๋ยวให้ฝั่งเขากลับ
มาทีไรแยกย้ายตลอด
พี่ถ่ายเลย
<laughs>